ฝากติดตามนะคะเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านนะคะเพจนี้เหมาะสำหรับคนที่หนึ่งอยากมีรายได้นะคะสองอยากเปลี่ยนความคิดสอนทั้งอะไร NLP ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการขายต่างๆฟรีนะคะเพจน,นี้ฟรีตั้งแต่สอนมาเข้าปีที่ห้ายังไม่เคยเก็บค่าคอร์สใครเลยสอนฟรีแล้วต้องมีผลลัพธ์นะคะเอาไปทำแล้วเกิดผลลัพธ์เอาผลลัพธ์คุณน,นั่นแหละออกมาโชว์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนต่อๆไปนี่คือ จุดมุ่งหมายหรือจุดมุ่งหวังของเพจนี้เมื่อคุณมีผลลัพธ์คุณเอาออกมาแชร์ออกมาบอกเพื่อให้คนอื่นเขาได้มีแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจแล้วทำให้ได้เหมือนคุณหรือดีกว่าคุณต่อๆไปนะคะฝากติดตามค่ะนะคะฟรีค่ะตอนนี้ใครที่อยากที่จะมาขายเนาะไม่ต้องใช้ทุนนะคะติดต่อพี่น้องนุปก้าวได้ทุกคนนะคะไม่ต้องใช้ทุนแม้แต่บาทเดียวคุณก็ขายแบรนด์เราได้ถึงแค่สิ้นปีนี้นะคะเพราะปกติไม่เคยทาแบบนี้ เพราะว่าแบรนด์เราของไม่เคยพอขายตอนนี้ของก็ไม่แทบไม่พอขายแล้วนะคะขาดตลาดแบบสนั่นมากแต่เราอยากช่วยค่ะนะคะเพราะบางคนทีมงานเรายังมีของพอที่จะช่วยให้คุณได้ขายแบบไม่ใช้ทุนลองก้าวเข้ามาค่ะไม่ดีไม่พอใจไม่ถูกใจก็เลิกขายไม่มีใครว่าไม่มีใครจับคุณเอาไว้โอเค